นะ
เชี่ย
เพื่อความสบายใจ
เขาออกแค่ทางเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วดูไข่คือยังเซ็ตไม่เสร็จ
กูจับ
อ่าดูไข่แตกที่ตรง ตรงหน้าต่างใหญ่
กำลังเล่นดนตรีอยู่
เออหน้าต่างใหญ่ไอ้สัตว์หน้าต่างมึงไอ้เหี้ยว่างว่างว่างยางยังไม่หยุดยางยาง จะเป็นเอื้อแล้วอะไรที่ยังไม่หยุด แล้วเข้าห้องไม่ได้
อี อ่ามาเล่นเกมยิงขวดกันนะครับ อ่า
เด็กเหี้ยอะไรยังเป็น ยังเป็นวิ่งตายอะไรอย่างเงี้ย
เอาโอ้เหี้ยชิบหายแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยเล่นจัด อ้าวแบ็คเจาะ ไอ้เหี้ยแล้วโปเตโต้อ้าว
เฮ้ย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 
เป็นไงบ้างฮะ
โอ้ ไอ้วิ่งมันจะสบกู
ไอ้เหี้ยคือโดนมึง
แล้วก็หลุดแบบไรไฟคือ
ยับยับชีวิตติดเนี่ย
คุยอะไรมาคนนี้ หาไม่เจอได้ไง
นั่นสิครับ
ไอ้เกียร์โดนยัดแล้วนะไอ้เกียร์โดนยัดแล้วนะเออ
โอ้เชี่ยข้างหลัง ไอคิว
เลยแบบทุกคนโดนยิงกันหมดเลยอะตลก
ด้านขวามีไอคิวนะกี้
อ่า
Last stop standing.
โอเคเจอเคลียร์ละเหลือตรงเนี้ยตัวเดียว
Down to fifteen seconds. Ten seconds left. They've ceased attempting. Op four is securing the biohazard container. One friendly operator remaining. Op four eliminated.
มึงแรงดังก็สู้แซนด์วิช
แซนด์วิช
นี่แซนด์วิชไอ้เหี้ยควยกระโดดเข้ามายี่กี้แบบยังไงอ่ะ
เอ๊ะทางซ้ายมีอยู่
ห้องเป็นรูไอ้เหี้ย
เออ
แต่ไฟไฟ
โน ทุกทุกอย่างที่ไฟไฟตอนนี้ยุคนี้คือมึงเคิร์ดอะ
เราฟาร์มหมดแล้วตอนนี้ตามทวิตเตอร์
อ่ะก็มันมี เครื่องหมายอะไรข้างๆไหมล่ะ
เอ่อไม่มีแล้ว
อ่ะก็หมดแล้วก็ไปทำอะไรก็ไป หรือจะจะระทมฟาร์มต่อก็ได้
นั่นนะต้องบิงต้องบิงเดม
เฮ้ยไอ้เหี้ยที่แอบโดน
Bomb. Make your way to its location and defuse it.
อุ้ยเชี่ย
วัด
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เชี่ยหลอนสัตว์เลย คืออ่ะเดี๋ยวกูอธิบายให้นะ
อะไรวะ
คือกูหันโดนกลับไปแบบเออเข้ามุมกำแพงอะแล้วกูหันอีกทีเจอหน้าแคสเซิลอะ โผล่โผล่มาแล้วโชว์ปืนลูกซองไอ้เหี้ย
ตกใจเพราะคนดำเลยนะ
เออ
กับ
มา
ไม่
Can can you shoot the mute? Can you shoot the mute?
แต่ว่า
ไปโย
ก่อนหน้านั้น ดึงน้ำก่อนไอ้สัสตายเลยเนี่ย
สีมีคนแกะ
เอเซล เหี้ย
เหลืออยู่สิบไอ้สัตว์ขึ้นมาหาพ่อมึงชั้นสามเหรอครับการไอ้เหี้ย
Yes.
อยู่นี่อยู่ยังอยู่นี่นะ
อืม
ตรงนี้คนหนึ่ง
มึงอุดอยู่ไหนยากิ
กูอยู่หน้าประตูอะหน้าบอมบีเลยมาแล้วมันอยู่ตรงเนี้ย เออสวย
หายแล้ว
นั่นจริงนะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละต้องดูป่ะบักเนี่ย
ใช่
อาเซล
สามตัวเลยสามตัวตรงห้องลงรถ มีตัวหนึ่งมุดมุดไป
สวิตช์ป่ะสวิตช์ป่ะ
มีหนามตรงนี้
ไป
Recover the defuser.
แม่งดักแบบในห้องแบบ
Defuser has been recovered.
ตรงกูล้มตรงกูล้มฟอสล้ม
อ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่ะเจ็กเจ็กเจ็กอยู่ตรง
เจ็กเจ็กดู
Van, van, white van, white van. Last white van. White van.
โอเคแพน ได้
Fifteen seconds.
ทันนะทันละ
บึ้ม
ขอโทษครับ
อ่าไม่เป็นไรเก็บแท
Bomb defusion initiated.
นพี่วิน
Protect the defuser.
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแล้วตอนกูตายป่ะ
Op four eliminated.
คิวแคมเว้ย
Friendly mission successful.
แม่งไปเป็นรูปแคปคานตอนที่แม่งนอนตายแล้วตายอย่างแบบยืนอยู่น่ากลัวไหมเหี้ย
yes ใช่ ใช่ไงแบบ <laughs> อ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วแบบแล้วแบบ คืออะไรคืออะไรไม่สนใจกู
ก็ไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้ทุกคนทุกคนวิ่งผ่านซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยหรอ
ใช่มันนั่นละ
มันอีกแล้วอ่ะ มันดีทีกว่า โอ้
เก่งมากฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้าแม่ง ไอสัตว์เสือกรู้อีก โหแล้วหัวกูด้วย
ลุงลุงลุงเข้าห้องเฟซลุงเข้าห้อง
เอ้ยยัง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 ใจเย็นใจเย็น
ระวังไอ้นี่ระวังไอ้นี่ระวังไอ้นี่
อ่ะกูสปอตให้อยู่
Fifteen seconds left.
อ่าอ่า
เออสปอตลุงไปจะเข้าเข้าแล้วจะเข้าเข้าแล้ว
เออ สวยเออ
One op four remaining. Friendly victorious.
อ่า
Hostiles eliminated.
มันกำลังคืบคลานเข้ามา
มันที่อะไรเนี่ย
มึงดูมึงดูกล้องให้เสือนะ ฮะ ผ่านมาสิ
อืม
เดวิลแมน
ไปแบบสยอง
ซูเปอร์แมน
เออสองเข็มคุ้มเลย
One op four remaining.
โอเค
คนเดียว
เคเบิลแมน what the what the fuck
Friendlies victorious.
สัตว์
Hostiles eliminated.
อ่าเฮีย อ่า
แม่งยิงกับกู
อ่า
อะ
แปะอีไข่
ไงสัตว์เฮ้ย
กับสิ่งนะ
อันนี้ฟอร์มดี
เข้าได้ร้าน ที่จอดรถเข้าได้ที่จอดรถเข้าได้ ข้างบนไม่มี
เคเบิลแมน
แต่
เออ
ไปไปแตกตรงไหนออกตรงนี้
หยุด
เยี่ยม
เออว่ะ
ข้างๆตรงนั้นเลย แม่งมาจากใต้ดินนี่โม
มือสั่นโอ้ยไอ้เหี้ยมือกูสั่น
อ่าโมกายละ
โอเคไปหนึ่ง
ลีซันอยู่นี่
ครับ
เมโลซี่อยู่นี่
อ่ะตรงนั้นใช่ไหมโอเคสักครู่
นี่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 อยู่นี่ละ อ่าวิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้สัตว์
วิ่งมานี่ละ
เบลูซี่อยู่หน้า
ได้ได้มาตรงนี้
ลีซันลีซัน
กูทำ defuse ตกอ่ะ
ได้แล้วปัญหาคือ defuse ตก
หกตุลาสอง สามสาม
The defuser has been secured.
วันที่มารีอองตัวเนตเสียชีวิตด้วยกิโยติน
Yes.
เอ๊ะ
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
เออแทนอยู่
โอเคเจ็กล้ม
จริงๆมึงหันมึงหันหลัง
Bomb diffusion initiated.
เข้าห้องแล้วก็แพนไปมันก็ไม่ได้
เหลือ เหลือเหลือตัวเดียวเจ็กล้มอยู่ เอออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง มามาทางบันไดมาทางบันได
One friendly operator remaining.
เฮ้ย
อ่ะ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  ทำไมมันช่าง
ไอ้เหี้ยอะไรดูเอลลิสเหรอ
อยู่เอวกัน เออเออ
อะไรเนี่ย
เฉยดูเอลิสนาน
ไอ้เหี้ยฟันดาบไว้ หวยกล้าโล่ไม่เดี๋ยวไอ้เหี้ย